ห้องเรียนอนุบาลสองทับหนึ่งกับครูพี่เอ สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้ก็เจอกับพี่เออีกแล้วนะคะ และในสัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้ในหน่วยของโลกสวยด้วยมือเรากันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ในหน่วยของโลกสวยด้วยมือเรากันเลยค่ะ
ขอเถอะค่ะโปรดอย่าตัดต้นไม้เลย โปรดช่วยกันหมั่นดูแล ต้นเล็กใหญ่โปรดช่วยกันดูแล ให้สวยงามตลอดไป ขอเถิดครับโปรดอย่าตัดต้นไม้เลย โปรดช่วยกันหมั่นดูแล ต้นเล็กใหญ่โปรดช่วยกันดูแล ให้สวยงามตลอดไป
หน่วยโลกสวยด้วยมือเรา ความหมาย ประเภทของสิ่งแวดล้อม ความหมายของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองทางธรรมชาติ เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเอง โดยไม่มีใครสร้างขึ้นมา เช่น ป่า ภูเขา แม่น้ำ ทะเล สัตว์ป่า ซึ่งเราสามารถพบเห็นได้โดยทั่วไปค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เพื่อตอบสนองความต้องการของตนเอง หรือสร้างด้วยความจำเป็น เช่น รถยนต์ บ้าน ตึก เครื่องใช้ไฟฟ้า และสิ่งของต่างๆอีกมากมายค่ะ ประเภทของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติ เช่น ป่า ภูเขา แม่น้ำ ลำธาร ทะเล สัตว์ป่า เป็นต้น ประเภทของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น บ้าน รถยนต์ พัดลม ตู้เย็น โทรศัพท์ ของเล่นเด็ก โต๊ะ เก้าอี้ เป็นต้น การดูแลสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ การดูแลสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ ไม่ตัดต้นไม้ ไม่ทำลายที่อยู่อาศัยของสัตว์ ปลูกต้นไม้ทดแทนเพื่อคืนสู่ธรรมชาติค่ะ ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก เรามาใช้ถุงผ้ากันดีกว่าค่ะ ไม่เผาป่าหรือทำให้เกิดหมอกควัน การดูแลสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น การดูแลสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ไม่ทำลาย ไม่โยน และไม่วางของเกะกะ บำรุงรักษาเช็ดทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ความแตกต่างของสิ่งแวดล้อม ความแตกต่างของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติ เช่น คน สัตว์ เป็นสิ่งมีชีวิตและเคลื่อนไหวได้ ความแตกต่างของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า สิ่งของต่างๆ เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตและเคลื่อนไหวไม่ได้ ประโยชน์และโทษของสิ่งแวดล้อม ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ ให้ออกซิเจนกับสิ่งมีชีวิตต่างๆ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ บ้าน ตึก พัดลม ก็จะให้ความอบอุ่นและเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์นะคะ โทษของสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติ ในฤดูฝนนะคะ หากฝนตกหนักก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมได้ และในฤดูร้อน หากอากาศร้อนก็จะทำให้เกิดภัยแล้งได้ค่ะ โทษของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เพื่อสนองความต้องการของตนเอง เช่น อันตรายจากของมีคม และอันตรายจากบนท้องถนนค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับโลกสวยด้วยมือเรากันแล้วนะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้ คุณครูขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติของเราด้วยมือของเรานะคะ และขอให้ทุกคนนะคะ ลดการใช้ถุงพลาสติก และหันมาใช้ถุงผ้าแทนกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะ